สวัสดีครับก็มาเยี่ยมนะมาเป็นครอบครัว บ้านเป็นไงเรียบร้อยดีมีปัญหาได้ไหม ในบ้าน
ไม่มีครับ
ไฟเฟยสวิตช์ปลั๊กห้องน้ำ
ไม่มีครับ มีแค่เล็กๆน้อยๆพอทำเองได้
ดูแลเองได้อยู่แล้วใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไรวันนี้เราก็มาเยี่ยมเยียนนะครับกำลังพลกองกลางเราที่พักอยู่ในพื้นที่ทุ่งศรีกัน2มากันในลักษณะแบบเยี่ยมเยียนเป็นครอบครัวนะครับเราพักอาศัยอยู่พื้นที่เดียวกันเนี่ยก็พามาเยี่ยมด้วยกันหมดเลยนะเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเยี่ยมบ้าน
ในห้องครัว
อ๋อน่าจะไม่มี
มันมีพี่จอยแต่แมวมันขึ้นไงนี่หนูขังแมว
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมบ้านพี่แมวนะครับก็อีกโครงการหนึ่งนะครับ ของที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาแลกไข่ไป ขอบคุณพี่แมวเดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปสู่ที่กองต่อ
รับ
เขาจะไป
ไม่ซื้อโทร
ใช่เด็กฉันอีก
ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย
เจ้าจอร์ดโอ้ยูเดเล็ก พอละพอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง